เห็ดอีหยังเนี่ย เห็ดละโงกหั่นล่ะ โอ้ย นั่นๆๆ มันมีบ้องอยู่นั่น นั่นๆ นั่น พุ่นดอกหนึ่ง พุ่น เห็นบ่ พุ่น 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 ย่างไป ย่างไป นี่ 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 นั่น อันนี้เป็นเห็ดอีหยังนี่ เห็ด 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 นั่น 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 อุ้ย หน้าเห็ดคือหน้าคนแท้เนี่ย หน้าบานเพ้อเวอร์อยู่ มีอีกบ่นอนี่นอ มีอีกบ่ มีอีกบ่ โอ้ย นั่น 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 มีอีกแล้ว อุ้ย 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 เห็ดหยังนอบัดนี้นอ อุ้ย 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 เห็ด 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 มาหาไม้ได้เห็ด โอ้ย คนดวงดีไปขี้กระเจ็บเห็ด ก็ได้เห็ด บาดที่นี่ ตาว่าเหลียวหาแต่เห็ดบาดนี่ ตานี่ ตาบ่ดี ตาหาเห็ด นั่นเห็นบ่ ได้เห็ด ซั่วสิไปฮอดรถพอดีละมุนเห็ด
นี่เอาไว้นำกันแม่เท่านี้ นี่ลำนี่
เออ กะลำลาก ลาลากมานั่นล่ะ ลาลากมา โอ้ โอ้ เออ เอา เออ เอา อันแมงบงกินอยู่เด้ แมงบงกินมันอยู่ เอาดิเด้ ไอ้แอดแหม ลำงามๆ นี่แหม เจ้าลงไปตายหยังไกลแท้ เจ้าฮู้จักบ่ว่าข่อยหนัก ฮะ แม่นบ่ โอ้
กินได้อยู่แต่ว่าคนบ่ค่อย
บ่ นี่ล่ะ น้ำหลานี่ล่ะ จัก แม่นบ่แม่นกะ บ่ โอ้ย นี่แหม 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 เบิ่งในล่ะ ฮากดีดี นี่ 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 สองลำนี่
ขี้คร้านเหลา
โอ้ย เอาลงมาให้แม่ยายนางเหลา นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เหยื่อดอก
บุ เป็นตาซั่งเนาะ โอ้ย
นี่เห็ดอันนี้มันก็กินได้อยู่
กินได้
เห็ดเดือน
กินได้อยู่ โอ้ย
เขาบ่นิยมกิน
บ่ เอานั่น โอ้ย จังซั่นสิไปเอาอีกแล้ว เอาตายแต่ไม้คันเบ็ด เบิ่งแน่ล่ะ เราเอานั่น เออ สองลำนั่น เอาแน่ลำนี่ให้ เออ เออ เอาลากลงมา
มันเป็นเบาๆ เด้ มันบางไหม จะเอาอยู่เด้ แต่ว่าอันนี้บ่เป็น มันมีดอก ก็ปลายด้วน
เออ ตัวนี้ได้อยู่นี่ นำยายนางตัวที่สองนั่นแหม แอด
ตัวคู่กันก็ห้องข่อยนั่นได้กัน
คู่กันนั่น ลากลงมา เอาดึง หุยเล่หุย เอาหุยเล่หุย เบิ่งแม่ยายนางบาดนี้
แต่หมูบาดนี้
เอาบาดนี้ย่องเพิ่นเฮ็ดงาน ย่องผู้เฒ่าเอาบุญ เอาเลย เป็นลมกะยา นั่นบ่ยอม
ผู้เฒ่าเด้นี่
นั่น คันย่องว่าเฒ่าแน่บ่ได้ โอ้ย
มันเกิดโดนซื่อๆ เนาะ
โอ้ อ๋อ ปลายด้วนก็ย่างหัวหามันดอก เออ มันเป็นบ้องอยู่ก็เอาแม่มันโลด เออ เกี้ยดีอยู่ บ่ให้เฮาดอก เป็นหยังก็ได้ เออ เนาะ คันมันกินยาหลายนั่นเอาโลด เป็นหยังเขาว่าจั่งซั่นติ มันกินยาหลายมันก็นอนโดน มันก็โกนเนาะ คันกินยา มันบ่กินยานอนมันบ่โกน เออ มีด ใส่มีด ข่อยเบิ่งนำแหน่มีด อ้าว อ้าว
มีดคัก อ้าว โอ้ เอาบุญคือเก่าหั่นละ เอาแต่มันโกนดีก็ซ่างมันดอก
โอ้ย ขี้ไล่มันมีด เอาอีบ้านมีดกูเด้
โอ้ย บ่ได้ลักเด้อ
เอาไปเอามา เอาแม่ใหญ่อันนั้นก็ถิ่มฮอดมีด
เอานี่ อันนี้
ลาวเมื่อยเด้นี่ เบิ่งทรงลาว เบิ่ง เออ เอาหั่นละ เอา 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 เบิ่งแหน่ ลาวเฮ็ดไปเฮ็ดมา ลาวเมื่อย มีดหล่นตกมือ เฮ้ย คักบ่
ไม้ข้าวหลามมันได้จังซี่มันค่อย
เนาะ พุ้นน่ะ ไม้ข้าวหลาม ข้าวหลามเทียน เออ
มันกินหมู
โอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อน คัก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  อีหนูมึงเฮ็ดหยังอยู่หั่น มึงตัดไม้ผู้เดียว บ่ มึงหาหม่องโกน มึงหาเบิ่งอันที่มันกินยาเด้อ โอ้ย ตัวนี้ก็งามงาม
นี่แม่ของขวัญแม่งามใส่นี่
เนาะ งามเนาะ
มันก็เกรียนทิ่มตัวมัน
เออ นั่น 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 เอาเลย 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 เอาได้อยู่ เอาได้อยู่
แต่ว่าเหยื่อมันดี มันคา
เนาะ เนาะ เอาเลย เอาเลย นั่น <laughs> ลากมา ผู้นั้นก็ลากมา ผู้นี้ก็ลากไป ผู้นั้นไปก็ลากมา นั่น คนละอันสองอัน แม่ใหญ่นางพอแล้ว เบิ่งในมีดเพิ่นละ เบิ่งใน เบิ่งมีด
เออ
มีดจังซี่ก็ได้บุญ มีดจังซี่ก็ได้บุญ
พอเฮ็ดเอา
โอ้